แต่แต่จริงๆแล้วมันเป็นไปได้ไงมันจะไปได้เรื่อย ว่าแต่ตอนเย็นๆหาเจ้าโลกที่เย็น จะได้มีกระดงกระดาน ช่วยพูดหรือว่าช่วยแบบช่วยช่วยเข้าใจอ่ะ เออ
แขวนไว้ที่ตัวเมนซิสมันเลยนะ
มองทั้งระยะสั้นระยะกลางและยาวนะครับ ผมก็คิดว่าวิกฤต พลังงานเนี่ย วันที่ห้า เก้าสิบเนี่ย คงจะไม่มีปัญหาใด จะมีการต่อต้านอันนั้นไม่ใช่เป็นเป็นการต่อต้านหรือไม่ใช่ เอ็น จี โอ แล้ว คนเหล่านั้นเป็นกลุ่มพวกต่อต้านสังคมมากกว่านะครับก็อยากให้ประชาชนร่วมกันครับก็ ช่วยกันพูดคุยอธิบายให้ประชาชนด้วยกันเข้าใจว่าผมเองเนี่ยคงไม่สามารถที่จะไป พูดสมมติฐานเลยไม่มันหรือมันกลัวมันเกิด แล้วอะไรเกิดขึ้นเพิ่ม สามพัน จุดกลางกลุ่มตรงทั้งหมดนะครับกระแสไฟแรงดันเนี่ยปกติคือ สองร้อยสามสิบ เค วี ผลเนื่องจากว่าทางการไฟฟ้าผลิตเนี่ย ได้ไป นำท่อแก๊สภาคตอนออกเนี่ยไปจ่ายให้กับโรงไฟฟ้าวังน้อย ทำงานได้ก็ทำให้เกิด กระแสไฟฟ้าเข้ามาได้ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคือเป็นการให้ร่วมมือกับการไฟฟ้านครหลวงไปเพิ่มแรงดันขึ้น ที่สายส่ง ตรงกลางนะครับก็ทำให้แรงดันเป็นปกติ ดังนั้นทุกภาคส่วนของกรุงเทพมหานครก็ไม่มีปัญหาไม่ประสบปัญหาใดๆทั้งสิ้นที่ดูก็ไม่ประสบปัญหาใดนะครับ